สงกรานต์ลั่นน้องรีบมามอบตัวหลักฐานวงจรปิดชัดอย่าให้ต้องตามอยู่ดีๆมีเรื่องให้ต้องจัดการตั้งแต่ต้นปีดีนักกล้องวงจรปิดบันทึกภาพหลักฐานไว้หนุ่มสงกรานต์เดือดเบาๆลั่นให้น้องมามอบตัวรีบมาคุยกันดีๆอย่าให้ต้องไปตามสงกรานต์เตชะณรงค์ได้โพสต์สตอรี่เป็นร่องรอยมือดีเข้ามาขีดเขียนข้อความทิ้งเอาไว้พร้อมทั้งบอกว่าน้องที่ทำแบบนี้รีบมามอบตัวนะครับเห็นอยู่ในกล้องวงจรปิดนะครับเห็นอยู่นะครับว่าเป็นใครรีบมาหามาคุยกันดีๆนะครับอย่าให้ไปตามนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ